อุ้ยมันมีที่มาที่ไปค่ะคุณยายค่ะมานนี่มานนี้จะเล่าให้ฟังค่ะคนใจดีส่งมาให้ยายไมใส่เป็นชุดไทยแสนล้ำค่าน่าสะสมใส่แล้วสวยรวยเสน่ห์น่าชื่นชมขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคบขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะว้าวขอบคุณสำรับที่า บวัวคาบันรอ้อนจ้าบัวคาบันรอ้อนกินแล้วอร่อยกินแล้วจ้าเชิญเงีชิญมงี้ไม่ซือ้อไม่เป็นไรขอให้ชมบ้านในค้าสวยมาก

Merci, merci. Vous trouvez les pièces au poids Pardon vous vous laissez, Les pièces. Au... Au... Euh... Oui, merci, bienvenue. au plus tard. Au revoir. Bonjour. Bonjour. Alors, je vais prendre 5 brochettes nature, s'il vous plaît. Et un rouleau de printemps. Un rouleau de printemps, euh... oui. oui ça va, ça merci. On va apporter de l'autre rouleau, s'il vous plaît.

สวัสดีค่ะปวดข้าวร้อนจ้าปวดข้าวร้อนกินแล้วอร่อยกินแล้วจ้าเชื่ชองเงี้ยชื่องเงี้ยไม่ซื้อไม่เป็นไรขอให้โชคดีม,มิค้าสุดไหมพอ่อ Des euh, cinèbres légumes, s'il vous plaît. Voilà. Merci, quoi, là oui. Voilà, t'as tout, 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 tout.

ได้เวลาออกมาเช็ดกระจกไม่สกปรกแต่ฉันก็ชอบเช็ดถูให้เงาววววับใสเสด็จชอบจะเช็ดเพราะฉันอยากจะโชว์ ะะากชด,าด้วยชุดไทยนั้นดูแพงแดงแรงลิ์ไปสกิดลูก,กตาลูกค้าหันรีบมามองสองตากันฉับพลันว่าชุดนั้นสีแดงสดคล้ายพริกไทยเอเพิยอร์ร้องใจ เแ่เแ่ไม่มีตังก็ให้กินรีขอให้มีคมา่าแม่ค้าสวยจ้าโอ้ชื่อโอ้ทำตีนังกาาแนี้ขอบคุณมากค่ะ <c oughs> Tu veux le a des <closes> mêmes cadeaux. Merci, merci.

เวลาซ้ <Merci. S 2> <laughs> มอมสุดโอ้ยมันมีที่มาที่ไปค่ะคุณยายขะมานนี่มน,นี่จะเล่าให้ฟังคะ่ะคนใจดีส่งมาให้ยายไหมใส่เป็นชุดไทยแสนล้ำค่าน่าสะสมใส่แล้วสวยรวยสเสน่ห์น่าชื่นชมจะเหมาะสมกับทุกคนที่ได้ลองชุดแบบนี้ไม่ได้มาหาง่ายๆต้องเข้าไปถิ่นที่ขายผ้าสิ้นนาชื่อแฟนเพจร้านผ้าสิ้นเวียงพัทนา รีบสอหาชุดสวยๆคุณคู่ควรนะยายนะ น้องจะรีบแปลงร่างก่อนจะแปลงร่างกลับคืนปเป็นเหมือนเดิมเพราะว่า,วากลัวุดสวยๆเพื่อนเราจะจะเก็บของกับบ้านแล้วเหลือปอเปี้ยผักอยู่ประมาณหนึ่งสองสามี่หาหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบกว่าชิ้นจ้ะปอเปี้ยผักทํามาเยอะด้วยจ้ะทำมาหลายเฮดแต่มันคููกันพปวะจ้ะเอออุ้ยบาดมือ ของเหลือดีกว่าของขาดจะบางทีไอ้ลูกค้ามาแบบนั่งรถมาซื้อของเราแล้วของหมดหน่าสงสารนะจ๊ะก,ก็เลยทำมาเยอะๆมันเหลือก็แจกแจกแจกเลยเพื่อนพ่อค้าไม่ขายเพียนี้ไปนะจ๊ะวันนี้วันหยุดจา้าวันหยุดของชาวฝรั่งเศสไม่มีใครทํางานก็คนก็ได้เยอะพาลูกพาหลานมาเที่ยวมาเดินตลาดนะจ๊ะโอ้ยเหม็นยาสูบเมา ตายตายตายแต่สมัดสูตยาตทวนๆแถวนียัยไม้เหม็มนยาสู้เอา่ะ ปัญาจัดเนเันเอานี้ขี้ลืมซ้ำอาจารย์เย้ไหมเป็นคนขี้หลงขี้ลืมจ้าท่านผู้ชมเป็นเหมือนกันไหมคะพอแก่ตัวมาอายุก็เพิ่มขึ้นยายเสื้อแดงยายหัวหยิดเยไหมจะบอกไว้ให้นะว่าตามยายไหมมาตั้งแต่เปิดช่องใหม่ๆนะคุณสองคน่ะดูยายไหมฟรีๆโดยไม่กดติดตามนะกดติดตามสิยายเยไหมบอกยายหัวหยิดก,กับยายเสื้อแดงนะคะ กดเป็นไหมปุ่มอยู่ขวามือนี่ยนะตัวหนังซื้อแดงๆนั่นนะกดติดตามสิดูเย่ไหมไมาตั้งสองปีไม่เคยกดติดตามเย่ไหมเลยกดสิคะกดกดพ่้ด้วยนะกดพ่ออย่างนี้นะไม่ใช่ปดกดพ่้ลงนะไม่เอา